안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ member จากวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับหลังจากที่มีการประกาศออกมาจากทางสถาบันธุรกิจของประเทศเกาหลีใต้นะครับเกี่ยวกับแบรนด์ Reputation Ranking หรือว่าอันดับมูลค่าแบรนด์นะครับของ member จากวงเกิร์ลกรุ๊ปประจำเดือนมกราคมเนี่ยแฟนๆนะครับรวมไปถึงชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วก็ฮือฮากันมากๆเลย กับอันดับ Top 5 นะครับประจำเดือนมกราคมนี้ที่ member จาก 2 วงเนี่ยปังมากๆเลย ซึ่งเป็นตัวแทนจาก generation ที่ 3 แล้วก็ generation ที่ 4 นะครับมาดูอันดับกันก่อนดีกว่านะครับอันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 5 นั่นเนี่ยก็คือมินจีจาก NewJeans อยู่ในอันดับที่ 1 นะครับแล้วก็เจนนี่จาก Blackpink อยู่ในอันดับที่ 2 อันดับที่ 3 Hanni จาก NewJeans อันดับที่ 4 จีซูจาก Blackpink และอันดับที่ 5 ก็คือแฮรินจาก NewJeans นั่นเองนะครับสองวงกับ member นะครับที่เข้ามาอยู่ในอันดับ top 5 นี้ต่างเป็นวงที่ปังมากๆ Blackpink เนี่ยใน generation ที่ 3 นะครับก็ถือว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่สุดยอดมากๆ จนได้ฉายามาเลยจากทางสื่อของต่างประเทศนะครับว่า the biggest girl group of the world และผลงานเนี่ยก็เป็นที่ประจักษ์สายตาทั้งชาวเกาหลีแล้วก็ทั่วโลกกันแล้วว่าปังแค่ไหน เด็กๆ NewJeans เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับแต่ว่าความปังเนี่ยก็ปังมาตั้งแต่เพลงแรกเลย จนมาถึงในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปจาก Gen 4ที่สุดยอดแห่งความปังมากๆ และแม่เกาเนี่ยก็รักและเอ็นดูมากๆเลยนะครับในตอนนี้ชาวเนติเซนเกาหลีเขาก็ตื่นเต้นกันว่าตัวท็อปจาก Gen 3 แล้วก็ตัวท็อปจาก Gen 4 ในตอนนี้คือยึดพื้นที่สื่ออย่างมากเลยโดยเฉพาะในเกาหลีใต้นะครับชาวเน็ตบางคนเนี่ยก็บอกว่าเจนนี่จาก Blackpink ผู้ที่ไม่เคยหลุดจาก top 3 หรือว่า 3 อันดับแรกไปไหนเลย เป็นคนที่สุดยอดมากๆนะครับและก็ยังบอกว่าจีซูนั้นเนี่ยคือคนที่แม่เการักและเอ็นดูมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีผลงานออกมา แต่ว่าอันดับของจีซูนั้นก็ไม่เคยตกเลยเช่นเดียวกัน NewJeans เองนะชาวเน็ตก็บอกนะครับว่าทั้งวงเนี่ยปังมากๆ ถึงแม้ว่าอายุจะน้อยเป็นเด็กตัวเล็กๆ แต่ความปังนั้นเนี่ยสุดยอดเพลงเนี่ยดีจนทำให้แม่เกาต้องหลงรักและเสน่ห์ทุกคนก็เหลือล้นจริงๆ มินจีจาก NewJeans นะครับชาวเนติเซนเกาหลีเขาก็บอกเลยว่าตรง type มากๆ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ และยิ่งเวลาทำการแสดงเนี่ยทำให้ไม่สามารถละสายตาได้เลยฮันนี่เองนะครับถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะเป็นคนต่างประเทศหรือว่าเป็นต่างชาติลาย แต่ว่าแม่เกากลับรักและก็เอ็นดูมากๆ จนในตอนแรกที่เดบิวต์มาใหม่ๆเนี่ยแฟนๆก็งงกันไปเลยนะครับจากที่เป็นห่วงกังวลว่าน้องนั้นจะถูกดราม่าหรือเปล่า แต่กลับไม่เลยแม้แต่นิดเดียวแฮรินเองก็เช่นเดียวกันนะครับได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้รับความเอ็นดูจากเนติเซนเกาหลีมากๆเลยจริงๆ ทั้ง top 5 นะครับทั้งมินจีเจนนี่ฮันนี่จีซูและแฮรินนั้นต่างเป็นตัวท็อปจาก generation ของตัวเองนะครับและในตอนนี้เนี่ยก็เป็นที่รักและเอ็นดูของแม่เกาเขาม มากๆจนทำให้ชาวเน็ตต้องออกมาพูดถึงและก็ชื่นชมนะครับว่าทั้ง 5 คนนี้มีเสน่ห์ที่ทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยหลงรักกันเลยทีเดียวและแฟนๆทุกคนนะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาพูดถึง top 5 กันระหว่างมินจีฮันนี่แฮรินจาก NewJeans แล้วก็เจนนี่และจีซูจาก BLACKPINK ที่ทั้ง 5 คนเนี่ยเป็นตัวแทนของทั้ง 2 วงนะครับเข้ามาอยู่ในอันดับ top 5 จากการจัดอันดับครั้งนี้มาพูดคุยกันได้เลยนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น BLACKPINK หรือว่า NewJeans นะครับก็ต่างปังใน way ของตัวเองทั้งนั้นและก็อยู่ในคนละ generation กันด้วยแต่ว่าจนถึงในตอนนี้เนี่ย BLACKPINK ก็ยังปังมากๆเช่นเคยนะครับและ NewJeans เองเนี่ยก็มาแรงมากๆเช่นเดียวกันแต่ที่แน่ๆเนี่ยในตอนนี้คือทั้ง 5 คนที่เป็นตัวแทนมาอยู่ใน top 5 เนี่ยต่างได้รับความรักและก็ได้รับความเอ็นดูจากเนติเซนเกาหลีมากๆเลยใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง